วันนี้พบกับเรื่องราวการต่อสู้ของนักธุรกิจที่มีความฝันและความมุ่งมั่นจะไปให้ถึงร้อยล้าน จากเด็กอายุ สิบสอง ที่ทิ้งโอกาสในการเรียนที่ประเทศจีน เพื่อมาช่วยครอบครัวที่กำลังจะล้มละลาย คิดเริ่มต้นทำธุรกิจจากการชอบทานกระยาสารทแต่เหนียวติดเหล็กดัดฟัน เขาจึงพัฒนาให้กลายเป็นข้าวกรอบเคี้ยวง่าย ละลายในปาก จนสามารถตีตลาดได้ทั้งไทยและมาเลเซียในวัย สิบแปด ปี และเขายังมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่ธุรกิจร้อยล้านให้ได้
การทำธุรกิจเนี่ยมันมีสองแบบประสบการณ์ของเราอย่างบิ๊กเนี่ยบิ๊กว่าบิ๊กได้ประสบการณ์กับทฤษฎีบิ๊กว่าทฤษฎีเนี่ยมันก็สำคัญมากๆก็เลยคิดว่ามันต้องได้สองอย่างมันถึงจะไปได้ดีมากๆ
และเมนูเงินล้านวันนี้ปิดท้ายแคมเปญวัยรุ่นเงินล้านกับนักศึกษาปี สี่ ที่จับเทรนด์เฟรนช์ฟรายสัญชาติญี่ปุ่น ยาวเท่าไม้บรรทัดมาสร้างเป็นธุรกิจจนสามารถจับเงินล้านได้
ก่อนอื่นเลยต้องถามเลยว่าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุยี่สิบสี่ค่ะ
ทำธุรกิจนี้มากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ สิบเดือนค่ะ
สิบเดือน
ใช่ค่ะ
จับเงินล้านครั้งแรกเมื่อเดือนที่เท่าไหร่
เดือนที่สองค่ะ
เดือนที่สองก็จับเงินล้านแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
รายได้เดือนล่าสุดครับของโปตาเต้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนค่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ได้ยินว่าน้องแตงกวาเนี่ยก็ยังเรียนอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ที่หาดใหญ่ค่ะ
ฮะแล้วมาทำธุรกิจที่กรุงเทพเลยนะแล้วคุณเรียนยังไงอะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็มีไปกลับตลอดเลยค่ะ
ไปกลับตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะโอกาสมันมาถึงแล้วเราก็จำเป็นต้องเดินต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมก้องอายุน้อยร้อยล้านครับ
ผมน็อตอายุน้อยร้อยล้านครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วาไรตี้ธุรกิจเพื่อให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ
ทุกวันเสาร์เก้าโมงเช้าแบบนี้นะครับเราจะออกเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อตามหาแรงบันดาลใจมาฝากคุณผู้ชมครับ
และต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับแฟนๆรายการที่ส่งข้อความมาถึงพวกเราครับถามมาว่าเรามีหลักเกณฑ์อย่างไรในการคัดเลือกแขกรับเชิญอายุน้อยร้อยล้านของเราครับขอตอกย้ำกันชัดๆอีกครั้งนะครับเราแบ่งเป็นสี่หมวดด้วยกันครับ หนึ่ง นักธุรกิจที่สามารถสร้างยอดขายได้เกินหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปี สอง นักธุรกิจที่ทำธุรกิจสามารถมียอดขายรวมกันเกินหนึ่งร้อยล้านบาท สาม นักธุรกิจที่ยังมียอดขายไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านบาทแต่มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอยากจะพาธุรกิจของเขาไปสู่ร้อยล้านและมีความตั้งใจอยากจะแบ่งปันเรื่องราวออกสู่ sme ไทยเราในฐานะรายการเราในฐานะผู้ที่เป็นสื่อกลางก็ยินดีที่จะนำเสนอเรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้นครับ สี่ ใครก็ตามที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจปลุกพลังให้กับพวกเรา sme ไทยสามารถที่จะมุ่งมั่นในการทำธุรกิจของเราให้เติบใหญ่ต่อไปได้ครับ
แล้ววันนี้นะครับนักธุรกิจของเราจะเป็นใครไปชมกันเลยครับ
ก็เป็นรสชาติถั่วลิสงงาขาวแบบกระป๋องดึงนะครับผมฝาสีแดง
น้องบิ๊กสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ โอ้ คุณผู้ชมครับอายุน้อยร้อยล้านวันนี้ครับอยู่ในหมวดของนักธุรกิจนะครับที่วันนี้ยังไม่ถึงร้อยล้านแต่มีเป้าหมายว่าจะไปถึงร้อยล้านในอนาคตทีมงานครับแจ้งผมมาว่ามีนักธุรกิจอายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นครับแต่เขาเองเริ่มธุรกิจตั้งแต่อายุสิบสองเริ่มธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้เป็นคำถามที่น่าสนใจครับว่าเด็กอายุสิบสองในวันที่ก่อตั้งธุรกิจเนี่ยในขณะที่คนอื่นควรจะเล่นควรจะเรียนหนังสือแต่เขาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเขาเองและธุรกิจของเขาเขามีแรงบันดาลใจอย่างไรรูปแบบธุรกิจเขาจะเป็นแบบไหนผมว่าวันนี้น่าจะเป็นคำตอบและเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา sme ไทยทุกๆคนครับโมคุณผู้ชมมาเยอะน้องบิ๊กตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุสิบแปดปีครับผม
อายุสิบแปดปีเท่านั้นเอง
ใช่ครับ เท่านั้นเองครับ
ครับเริ่มต้นธุรกิจตอนอายุเท่าไหร่ครับ
คือประมาณสิบสอง สิบสามครับ
ครับรวมแล้วทำธุรกิจทั้งหมดกี่ปีครับ
ประมาณหกปีครับ
หกปีในการทำธุรกิจครับเป้าหมายอยากจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านในอนาคตไหมครับ
ใช่ครับผม อยากเป็นอายุน้อยล้านในอนาคตครับผม
คิดว่าจะเดินทางภายในกี่ปีครับ
ประมาณสองปีครับผม
สองปีอยากจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขายอะไรไม่ธรรมดานะ
ขายขนมข้าวกรอบสยามครับผมตัวนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบกระปุกเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ครับ มันคืออะไรครับข้าวกรอบสยาม
มันคือข้าวไรซ์เบอร์รี่อบกรอบครับผมที่ใส่ธัญพืชเช่นพวกงาถั่วเม็ดมะม่วง
แรงบันดาลใจมันเริ่มจากอะไรอะ
เริ่มจากผมเนี่ยเป็นคนชอบกินกระยาสารทครับพี่ก้องคือแต่ก่อนเนี่ยบิ๊กเรียนอยู่ที่จีน
ครับ
แล้วคุณแม่เนี่ยชอบส่งกระยาสารทไปให้ทานนะครับชอบกินมากๆเลยแต่มันติดตรงจัดฟันทำไมเคี้ยวยากจัง
ครับ
มันก็เป็นไอเดียเนี่ยแหละครับเอ้ยทำไมกระยาสารทมันต้องแข็งทำไมกระยาสารทกรอบไม่ได้หรอไม่เหนียวไม่ได้หรอนั่นแหละครับ
กินง่ายๆกว่านี้ได้หรือเปล่า
ใช่ใช่มันก็จะเป็นไอเดียจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นมา
ไอเดียนั้นตอนอายุแค่สิบสองปีเอง
ครับผม
ครับแล้วยังไงต่อเรามาพัฒนาอย่างนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ก็ประมาณอยู่ปีหนึ่งครับอยู่ที่จีน
ปีหนึ่งในการค้นหาปีหนึ่งในการที่จะค้นวิธีการจัดจำหน่ายขายที่ไหนยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือเรามีหน้าร้านนะครับออกงานอีเวนต์ครับผม
อีเวนต์นี่ออกเยอะขนาดไหน
ห้าถึงหกงานต่อเดือนครับ
ห้าถึงหกงานต่อเดือนช่องทางที่สาม
ใช่ครับ ก็ลูกค้ารับไปขาย
ทราบมาว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นที่ได้ชิมขายอยู่ที่ประเทศไหนบ้าง
ครับผม ตอนนี้เรามีจัดจำหน่ายที่ประเทศมาเลเซียครับ
มาเลเซีย
ใช่ครับ
เป้าหมายต่อไปอยากจะไปประเทศไหนอีกบ้าง
คิดว่าจะไปสิงคโปร์ครับ
ไทยมาเลสิงคโปร์
ครับ
ขายได้ขนาดนี้มันต้องอร่อยดิอร่อยไหม
แน่นอนครับผมพี่ก้องต้องลองชิมครับ
ต้องลองชิมนะ
ดั้งเดิมก่อนดีกว่ากายศาสตร์ดั้งเดิมของเรา
กายศาสตร์อ่ะขอดูแบบดั้งเดิม
ประเทศไทยของเราเลย
นี่คือกายศาสตร์แบบเดิม
ครับอันนี้ก็จะเป็นความชอบอีกแบบหนึ่ง
อันนี้คุ้นเคยดีเหนียวเหนียวเป็นน้ำตาลมีถั่วแต่ว่าใส่ฟันเหล็กคงทานไม่ได้
ครับผม ใช่ ใช่ครับ ครับ
ฟันไม่ดีคงทานไม่ได้ครับข้าวกรอบสยามมีกี่รสชาติครับ
ครับผม ครับมีทั้งหมดสี่รสชาติด้วยกันครับพี่ครับผมรสที่หนึ่งนะครับถั่วลิสงงาขาวสองมะม่วงหิมพานต์งาดำสามนะครับรสไรเบอรี่งาขาวแล้วก็รสที่สี่ทันตะวันงาดำครับผม
สี่รสชาติ อันไหนขายดีอะไรยังไงบ้างครับ
ตัวที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นถั่วลิสงงาขาวเลย
ถั่วลิสงงาขาว
ใช่ มีข้าวไรเบอรี่ข้าวหอมมะลิแล้วก็งาขาว
นี่คือแรงบันดาลใจจากเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
มาเป็นอันนี้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะชิมนะ
เชิญเลยครับผม
อืม กรอบ หวานอันดับสอง
อันดับสองก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์เลย
เม็ดมะม่วงหิมพานต์อันดับสาม
ใช่ครับ ครับผมก็ตัวนี้เลยงาขาวครับผม
งาขาว
ใช่ครับแล้วก็อีกรสหนึ่งทันตะวันงาดำครับที่เมืองไทยไม่มีขายครับจะมีขายเฉพาะที่ประเทศมาเลเซียเท่านั้นมันเก็บได้ไม่นานที่มาเลเซียเนี่ยเราเน้นขายสดทำสดๆให้ลูกค้าซื้อกลับไปกินได้เลยจะไม่มีแพ็กเกจสวยๆอย่างนี้
เป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับทำหน้าร้านนี่คือสี่รสชาติที่มีณเวลานี้
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
คือมีไอเดียว่าอยากจะเป็นเหมือนกายศาสตร์ที่กินแล้วติดฟันแต่มาเป็นแบบเนี้ย
อืม ครับ ครับ
เอาสูตรมาจากไหนฮะ
คือแต่ก่อนคุณยายเนี่ยเคยทำกายศาสตร์บ้างก็เลยลองถามท่านว่าเอ้ยกายศาสตร์มันใส่อะไรบ้างแล้วเราก็มาดัดแปลงกับด้วยเราเป็นเด็กแล้วเราก็ชอบเล่นอินเทอร์เน็ต search เอา
ใช้เวลาคิดค้นสูตรอยู่นานขนาดไหน
ประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปี
ใช่ครับเสียไปเยอะมากๆหนึ่งปีเนี่ยเราไม่ใช่จะลองสูตรอย่างเดียวเรามีการ
หนึ่งปีนี้ต้องทำอะไรบ้าง
search insert ลูกค้าที่ชอบประเภทแบบนี้มีแบบไหนบ้าง
ครับ
packaging ควรจะเป็นแบบไหนสูตรเรามาตรฐานพอไหมเครื่องจักรทำงานยังไงประมาณนี้ครับ
ครับน้องบิ๊กใช้เวลาลองผิดลองถูกอยู่หนึ่งปีครับทำธุรกิจมาแล้วหกปี
ครับผม ครับผม
อายุเป็นแค่สิบแปดปีเท่านั้นขอย้ำอีกทีธุรกิจนี้เราทำเองจริงไหม
ครับ ทำจริงๆครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการทำได้เลย
โชว์วิธีการทำด้วย
ใช่ครับทำสดๆเลย
นี่คือทำสดๆที่ลองผิดลองถูกมานะ
ใช่แล้วครับ ถูกต้องแล้วครับผม
นี่ถือว่าเปิดเผยความลับเลยนะ
ใช่แล้วครับ
อ่ะงั้นขอไปดูนะ
ยินดีเลยครับผมเชิญครับเชิญครับ
อ่ะไป น้องบิ๊กครับคุณผู้ชมครับพร้อมนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นลูกมือน้องบิ๊กนะครับ
ครับผม ได้เลยครับ ยินดีเลยครับผม
นี่คือเราทำเองอย่างนี้ตั้งแต่วันแรก
ใช่แล้วครับผม
ขอรู้ความลับได้ไหม
ยินดีเลยครับน้ำนะครับ
น้ำ
ต่อไปด้วยน้ำตาลนะครับผมใช่แล้วใส่แบะแซครับผม
น้ำตาล ฮะ แบะแซคืออะไรอ่ะ
ใช่แล้วครับเป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งอะครับเดี๋ยวให้พี่ก้องช่วยคนดีกว่า
ช่วยคน
คนให้มันเข้ากันนะครับ
นานไหมกระทะหนึ่ง
ประมาณไม่เกินสิบนาทีหรอกครับ
ไม่เกินสิบนาทีไอ้ที่มันต้องใช้เวลาหลายร้อยครั้งใช้เวลาเป็นปีๆเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เราค้นหาสูตรอะไรที่มันถึงจะลงตัว
ถ้าข้าวเนี่ยกับปริมาณน้ำมันส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันไม่เท่ากันเนี่ยข้าวเยอะไปมั่งข้าวน้อยไปมั่ง
อ๋อ
หวานไปมั่งอย่างเงี้ยครับ
ต้องหาจุดที่อร่อยที่สุดลงตัว
ถูกต้องแล้ว
ครับแล้วเวลาเราทำเนี่ยเราต้องบันทึกอะไรบ้าง
คือเราจดทุกอย่างแหละก็คืออย่างเช่นรอบที่หนึ่งใส่กี่กิโลกี่ขีดน้ำตาลเท่าไหร่
ครับ
ถั่วกี่กิโลจนได้สูตรที่โอเค
นี่คือกระบวนการ
ใช่ครับ
อันนี้เราทำเพื่ออะไรฮะ
ให้มันละลายเข้ากันทุกอย่างครับน้ำน้ำมันน้ำตาลแบบใส่ให้มันละลายเข้ากันทีนี้ก็ขั้นต่อไปก็คือใส่ถั่วครับ
ละลายอ๋อ ครับ โหเดือดปุดๆเลย
นี่เลย ใช่แล้ว
เอ้ย
ครับผม คนจนถั่วใกล้สุกแล้วทีนี้เราค่อยใส่งา
ครับนี่ยืนยันให้เห็นเลยว่าไม่ได้โกหกทำเองจริงๆ
ครับผม
อันนี้คือหนึ่งกระทะ
ใช่แล้วครับผม
ปัจจุบันน้องบิ๊กทำวันละกี่กระทะฮะ
ร้อยสองร้อยกระทะครับผม
หนึ่งร้อยถึงสองร้อยกระทะทำที่ไหนฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่โรงงานครับผม
คุณผู้ชมครับต้องบอกนะครับอันนี้คือทางพวกเราขอร้องน้องบิ๊กให้ทำให้เราดูหน่อยแต่กระบวนการทั้งหมดแล้วจริงๆทำอยู่ที่โรงงาน
ใช่ครับ
ฮะปีปีหนึ่งเราใช้วัตถุดิบยังไงบ้างครับ
ปีหนึ่งก็ประมาณสี่สิบกว่าตันถั่วเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าตันมะม่วงก็สิบกว่าตันประมาณนี้ครับ
ครับ ใช้เยอะมากเลยนะ
ครับผม
อ่ะอันนี้แม่พิมพ์เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ครับทีนี้ก็เราจะตัดให้มันเป็นแถวก่อนจะออกงานอีเวนต์หรือตลาดสดอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเห็นแบบ
ทำให้ดูเลย
ใช่ลูกค้าก็จะต่อแถวยาวๆมันเหมือนแบบเป็นแรงดึงดูดนะครับถ้าเอาขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วแพ็คเสร็จแล้วไปวางขายเนี่ย ยอดขายสู้กับสดๆไม่ได้เลย
ครับคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ข้าวกรอบสยามของเราเนี่ย
ครับ
ขายดี
สโลแกนของเราก็คือไม่แข็งไม่เหนียวไม่ติดฟันเด็กทานได้ผู้สูงอายุก็ทานได้
กว่าจะถึงวันนี้หกปีที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับผม
ครับช่วงต่อไปช่วยแชร์ให้เราฟังหน่อยได้ไหมจากวันแรกจนถึงวันนี้เราต้องเจออะไรบ้าง
ยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับยินดีเลยครับผม
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากเรารอใครสักคนหรือรอเวลา บารัก โอบามา จากเด็กอายุเพียง สิบสอง ปี สามารถพัฒนากระยาศาสตร์ที่เหนียว ให้กลายเป็นข้าวกรอบที่สามารถตีตลาดในไทยและมาเลเซียได้อย่างทุกวันนี้ เรื่องราวชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับน้องบิ๊กนะครับเจ้าของธุรกิจข้าวกรอบสยามครับผู้เริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีหลายคนอาจเคยเห็นกายศาสตร์แต่ไม่ทุกคนสามารถเอากายศาสตร์ไปพัฒนาเป็นธุรกิจที่สำคัญก็คือว่าจิตใจของเขามีความมุ่งมั่นอยากจะพาธุรกิจของเขาไปให้เกินร้อยล้านน้องบิ๊กครับต้องเรียนถามครับ
ครับ ครับผม
เราเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุ สิบสองนะฮะอะไรคือแรงผลักดันของเราอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ชีวิตครอบครัวในวัยเด็กจุดเริ่มต้นเป็นไงครับ
ครับ บิ๊กนะครับเป็นคนกรุงเทพนี่แหละครับอยู่แถวคูบอนก็มีน้องชายอีกคนนึง
คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรครับ
นำสินค้าจากจีนนะครับเข้ามาขายที่ประเทศไทย
เราเรียนอะไร
ตอนที่บิ๊กอยู่กรุงเทพนะครับก็อยู่ที่โรงเรียนพิชยศึกษาเรียนได้ประมาณปสองปสามครับแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่จีนเลย
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
แปดเก้าขวบ
ย้ายจากเมืองไทยไปสู่ประเทศจีน
ครับ ใช่ครับ
ทำไมอะครับ
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่คิดว่าอยากจะให้ไปได้ภาษาเพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจทางบ้านต่อไป
เราใช้ตังค์เยอะไหม
บิ๊กเข้าเรียนปสามที่เมืองจีนจนจบมัธยมหกเลยประมาณล้านสองจ่ายครั้งเดียว
หนึ่งล้านสองแสนบาทจ่ายครั้งเดียวตั้งแต่ปสามจนถึงจบ
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องฮะ
มัธยมศึกษาปีที่หก
ใช่ครับ
ก็ประมาณเกือบเกือบสิบปีนะสำหรับครอบครัวเราตอนนั้นหนึ่งล้านสองแสนบาทนี่เยอะไหม
ก็เยอะอยู่นะแม่กับพ่อก็ทำธุรกิจก็คงจะไม่ใช่ปัญหาด้านนี้
คงไม่ใช่ปัญหาณเวลานั้น
ใช่ ณเวลานั้นครับ
เด็กอายุเก้าขวบ
ครับ
ย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐาน
ครับ
ไปอยู่ประเทศจีนไปโรงเรียนประจำป่ะ
ใช่ครับโรงเรียนประจำนอนกินที่นั่นครับคือตื่นมาไปวิ่งแล้วก็เรียนแล้วก็นอนครับ
ไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่
ถูกต้องครับผม
เด็กอายุเก้าขวบไปอยู่ประเทศจีนคนเดียวในแบบเนี้ยความรู้สึกมันเป็นไง
ครับ มันเฟลมันเหงาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือบิ๊กเป็นคนต่างชาติคนแรกที่อยู่โรงเรียนนั้น
พูดภาษาจีนไม่ได้
ไม่ได้ครับผมอังกฤษก็ไม่เป็นเพราะมันยังเด็กมากเราก็เลยใช้วิธีแบบเอาตัวรอดมันต้องใช้วิธีภาษามือครับ
ร้องไห้ไหม
ร้องไห้ครับร้องไห้ประจำ
หลังจากวันนั้นที่คุณพ่อคุณแม่มาส่งเราแล้วก็ไป
ครับ
นานขนาดไหนที่เราได้เจอคุณพ่อคุณแม่อีกครั้ง
ประมาณปีหนึ่งครับผม
หนึ่งปีเต็มๆมีคำถามขึ้นในใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่า
ใช่ครับ อาจจะด้วยบางเหตุผลบางประการที่เรายังเด็กเราไม่ทราบ
แล้วเวลาเราเห็นคุณพ่อคุณแม่คนอื่นมารับที่โรงเรียนพ่อแม่คนอื่นเขากอดกันเนี้ย
ครับ
ความรู้สึกเรามันเป็นไง
ก็เสียใจเล็กๆน้อยๆนั่นแหละคนอื่นเขาก็รับกลับบ้านกันเราก็อยู่แต่โรงเรียนจนแบบพนักงานโรงเรียนสตาฟแม่บ้านหรือทุกคนรู้จักบิ๊กหมดเลยเพราะบิ๊กไม่ได้กลับบ้านเลย
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถอยู่แบบนั้นได้
บิ๊กเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ากระตือรือร้นอะอยากทำอะไรทำเลยโอเคไหนๆก็มาส่งบิ๊กแล้วก็บิ๊กก็ทำมันให้เต็มที่เลย
หน้าที่เราคือตั้งใจเรียนให้เต็มที่หนึ่งปีผ่านไปใช่ไหม
ใช่ ครับผม
ได้เจอหน้าคุณพ่อคุณแม่
ใช่คือวันที่กลับมาเจอนะครับน้ำตาก็ไหลออกมาแบบ แม่น้ำตาก็ไหลบิ๊กน้ำตาก็ไหลก็แบบวิ่งกันไปก่อนเลย
เราอยู่อย่างนั้นกี่ปีครับ
ผมอยู่ที่เมืองจีนประมาณสี่ปี
สี่ปีได้เจอหน้าครอบครัวกี่ครั้งครับ
ครับ สองปีแรกๆเนี่ยก็จะไม่ได้เจอบ่อยแต่สองปีหลังเนี่ยพอจะนั่งเครื่องบินกลับไทยได้ละ
ตอนอายุสิบสองปีหลังจากอยู่ประเทศจีนมาแล้วสี่ปีเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับธุรกิจที่บ้านเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ คุณพ่อคุณแม่ที่ทำธุรกิจนำเข้าสินค้าจากจีนใช่ไหมครับเกิดมีปัญหาด้านการเงินต้องทำอะไรสักอย่างละไม่ใช่ให้พ่อแม่ส่งเงินมาเรียนละโดยความที่เราเป็นคนชอบกินคุณพ่อคุณแม่ชอบส่งกระยาสารทมาให้ทานนะครับก็เลยเป็นไอเดียว่ากระยาสารท มันเหนียวนะมันแข็งนะเราลองทำกระยาสารทกรอบไหมกระยาสารทไม่เหนียวไหม
คือคิดว่าอยากจะทำธุรกิจ
คิดว่าจะทำใช่
เคยทำธุรกิจมาก่อนไหม
ไม่เคย
ซึ่งถือว่าเด็กมากนะสิบสองปี
ใช่ครับ
อ่ะแล้วไงต่อเวลาเราคิดว่าเราอยากจะทำกระยาศาสตร์อยากจะเอานี้มาเป็นธุรกิจเราตัดสินใจทำไงต่อ
ครับ เราก็บอกกับพ่อแม่เลยก็แบบเฮ้ยบิ๊กไม่อยากเรียนแล้วบิ๊กอยากไปทำอะไรก็ได้อะจะให้ส่งเงินมาทุกทุกเดือนไม่ใช่แล้วทั้งที่ครอบครัวก็มีปัญหาอยู่แล้วอะต้องมาส่งเงินค่าเรียนอย่าง
อยากจะเลิกเรียน
ใช่
มาทำธุรกิจของตัวเองแล้วพูดยังไงฮะให้คุณพ่อคุณแม่คุณยายยอมให้เราเลิกเรียน
ตื้อทุกวันนะพี่คือแบบเราโทรไปหาเขาทุกวันเอ้ยบิ๊กไม่เรียนแล้วนะบิ๊กไม่เรียนแล้วนะบิ๊กไม่เรียนแล้วนะประมาณหนึ่งเดือน
เด็กอายุสิบสองปีณประเทศจีนซึ่งไม่อยู่เมืองไทยด้วย
ครับ ครับ
ทำอะไรได้บ้างครับ
บิ๊กชอบกินกายศาสตร์นะถ้าเราเอาข้าวที่เป็นประเทศไทยเนี่ยมาทำเป็นกายศาสตร์ได้ไหมเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยเขาเป็นลูกเจ้าของธุรกิจเครื่องจักรแปรรูปอาหาร
แล้วเอาเงินทุนจากไหนอายุสิบสองปี
ตอนนั้นที่บิ๊กออกมาแล้วล่ะก็แบบ ที่จ่ายไปเต็มล้านสองครับก็ได้คืนมาประมาณห้าแสนบาท
เราทำไงกับเงินห้าแสน
บิ๊กบอกพ่อแม่ให้คุณพ่อคุณแม่คุยนะเราอยากทำแบบนี้คุณทำให้เราได้ไหมเราจะเอาข้าวเนี่ย ทำให้มันกรอบทำยังไงให้เขาออกแบบเครื่องจักรมาแล้วก็มาลองทำ
น่าอายุสิบสองปีเองนะ
ใช่
นำไอเดีย
ครับ
มาทำเป็นกระบวนการให้ได้
ครับ
ใช้เวลานานขนาดไหนครับถึงใช้ product ออกมา
ก็ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งที่ประเทศจีนเราไม่ได้เรียนแล้ว
ไม่ได้เรียนแล้ว
เราต้องทำยังไงบ้าง
ตื่นมาแล้วก็ดัดแปลงสูตรหาแพ็กเกจต่างๆเอ้ยแบบนี้สวยลองมาทำดูเราลองผิดลองถูกเช่นผัดขนมทิ้งไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
เลิกไปแล้วแต่ก่อนที่เลิกทำธุรกิจเนี่ยประมาณ สามสี่ เดือนข้างหลังเนี่ยมันจะแบบไม่ได้ผ่อนแบงก์ประนอมหนี้ไม่มีเงินไปจ่ายก็เลยเกือบล้มละลาย
ตอนนี้คือพ่อแม่ลูกพร้อมที่จะมาทุ่มเทหนึ่งปีเนี่ยที่ไม่ได้มีธุรกิจอื่นแล้วไม่รู้ว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ยังคงต้องทิ้งของที่เราทำเป็นร้อยๆกระทะเนี่ย
ครับ ครับ
มันรู้สึกยังไงครับ
พอมันทิ้งปุ๊บมันก็เหมือนศูนย์เปล่าให้คนนี้ชิมไม่อร่อยคนนี้ชิมไม่อร่อยทิ้ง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 
เวลาคนชิมแล้วบอกว่ามันไม่อร่อยอ่ะ
ครับ
มันรู้สึกไง
ไม่เป็นไรเขาบอกเขาบอกไปแต่เราต้องแบบห้ามท้อห้ามถอยห้ามล้มเลิกเพราะเราไหนๆก็มาตรงนี้ละ
จุดตัดของมันคืออยู่ที่เดือนที่หกที่ทิ้งไปแล้วหลายร้อยกระทะ
ครับ
อยากจะเลิกแล้วไอ้ความรู้สึกแบบวันนี้อยากจะเลิกเต็มที่แล้วอะแต่เราไปต่อได้ความรู้สึกนั้นมันเป็นไงครับ
ครับ ครับผม คุณแม่คุณพ่อเป็นกำลังใจให้เสมอเพราะที่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เลยมาช่วยกันทำตรงนี้ซะทำให้มันดีไปเลย
วันที่มันเป็นรสชาติที่เราพอใจ
ครับ
ว่าสูตรมันลงตัวแล้วจำวันนั้นได้ไหม
จำได้ครับก็คืออย่างคนที่บิ๊กเคยไปให้ชิมอ่ะให้ไปชิมอีกอีกรอบหนึ่ง ก็เอ้ย ก็ใช้ได้นะก็โอเคนะมันเริ่มมี active แล้วมันเริ่มมีกำลังใจแล้วคือเราได้สูตรทุกอย่างพร้อมแล้วแล้วก็บินไปที่มาเลเซียแล้วก็ไปขายที่มาเลเซียเลย
ทำไมอยู่เมืองจีนแล้วถึงไปขายที่มาเลเซียครับ
ครับพอดีคุณพ่อบิ๊กเป็นคนมาเล
วันแรกที่ไปอยู่ที่มาเลเซียแล้วขายมันเป็นยังไงครับ
ขายไม่ดีเลยที่มันขายไม่ได้ทั้งๆที่เราเตรียมพร้อมมาทุกอย่างแล้วไม่เป็นไร เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่แต่มันไม่เป็นไรเอาใหม่ทุกวันมันไม่ได้พี่ตลอดทั้งหกเดือนมันไม่ได้มันต้องมีแบบเอ้ยขายได้บ้างก็มีกำลังใจขึ้นมาตอนแรกคือเราทำอยู่หลังร้านแล้วก็มาวางมาออกตลาดที่มาเลเซียมันจะมีตลาดเช้ากับตลาดเย็น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปออกทั้งตลาดเช้าตลาดเย็นทุกวันจัดชิมไม่ต้องขายให้จัดชิมอย่างเดียวก็คือประมาณหกเดือนนะครับเอ้ยคนมันเริ่มรู้จักละเริ่มจะได้ขายละออเดอร์เข้ามาแล้วจากที่เราขายไม่ได้เนี่ยเราเริ่มรู้แล้วเอ้ยลูกค้าของเราเป็นกลุ่มไหนเจาะลูกค้าถูกกลุ่มมันก็ขายได้ละ
เจาะลูกค้าให้ถูกกลุ่มลูกค้าคืออะไรครับ
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
ใช่ครับกับผู้ที่รักสุขภาพมันกรอบมันไม่แข็งไม่เหนียว
หลังจากเรามีกลุ่มเป้าหมายชัดเจนแล้วมีลองผิดลองถูกมาหกเดือนแล้วจากการขาย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นมันเปลี่ยนแปลงยังไงฮะ
ขายที่มาเลหนึ่งปีนะครับกลับมาเปิดที่ประเทศไทย
มาเลเซียยังขายอยู่ไหม
ขายอยู่ครับ
และตอนนี้ต้องมา
ก็กลับมาเปิดที่ประเทศไทยละ
เพราะชื่อของเราคือข้าวกรอบสยามต้องมาขายที่ประเทศไทย
ข้าวกรอบสยามใช่ครับ ครับผม
ขายที่ไหน
ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ
หลับตานึกภาพตอนนั้นคิดว่าเราจะขายดีไหม
ก็คิดว่ามันจะขายดีนะเพราะว่าขนมเราไม่เหมือนใครขนมเรามันกรอบหอมละลายในปากแต่ความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ขายไม่ได้เลยเพราะว่าหน้าตาของมันมันคล้ายกับ ขนมไทยบ้านเราหลายอย่างลูกค้าเห็นอ๋อไอตัวนี้นี่มากินเดินผ่านมันมีจุดเปลี่ยนก็คือเรามีการจัดชิมมากขึ้นลูกค้าก็แบบมาลองชิมดูอร่อยก็เลยลองซื้อดูครับ
ทำธุรกิจอาหารทำธุรกิจขนมแบบเนี้ยครับเคล็ดลับของมันไอ้การแจกชิมเนี่ยมันมีความหมายอะไรครับ
ครับ ครับ ลูกค้าเนี่ยจะไม่ทราบว่าขนมเรามันคืออะไรบางบางอย่างที่คล้ายๆกันรสชาติก็ไม่เหมือนกันบางคนถูกปากบางคนไม่ถูกปากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ลูกค้าชิมชิมสิบคนก็อย่างน้อยก็ซื้อสักสามสี่คนก็ยังดีใจละ
ครับ เมืองไทยใช้เวลาลองผิดลองถูกอยู่นานขนาดไหนครับ
เมืองไทยนี้ไม่นานเท่ามาเลยครับเพราะว่าเราจับจุดได้แล้วก็ประมาณเดือนสองเดือนหลังจากนั้นที่เราใช้ถุงร้อนชั่งกิโลขายบีก็ได้ไปเดินดูแพ็กเกจกับแม่ครับดูในห้างแพ็กเกจแรกของเรานะครับจะเป็นถุงใหญ่ถุงแบบนี้ปรากฏว่ามันก็ขายดีขึ้นนะเพราะหนึ่งแหละมันแพ็กเกจดูสวยแต่ตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้หรอกเป็นถุงธรรมดาเปล่าๆแล้วก็ติดสติกเกอร์เอา
ก็ดีกว่าถุงพลาสติก
ก็ดีกว่าใช่ครับมันก็ยังดีกว่าปกติอยู่
ฮะ หมายถึงเราค่อยๆปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆ
ใช่ครับพอเริ่มขายได้แล้วลูกค้าก็มี complain มาแล้วว่าเอ้ยมันใหญ่ไปอ่ะกินไม่หมดทำไมไม่ทำถุงเล็กๆหน่อยหลังจากนั้นก็จะมาเป็นแพ็กเกจเล็กเป็นแพ็กเกจที่ถุงละหนึ่งร้อยกรัมพอเปลี่ยนเป็นตัวนั้นปุ๊บขายดีเลย
สิ่งที่ทางน้องบิ๊กทำก็คือว่ารับฟังเสียงของลูกค้า
ครับ ครับ
เกือบทุกเสียงเลยเหรอครับ
เกือบทุกเสียงเลยสูตรก็เหมือนกันเรามีการเพิ่มการลดคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มันเป็นแรงผลักดันให้เราแบบให้ทำให้มันดีขึ้นถ้าเขาไม่รักเราจริงเขาไม่ชอบเราจริงเขาคงไม่ complain เราหรอกบิ๊กว่าที่ complain เนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้เราดีขึ้น
จุดก้าวกระโดดจากร้านที่ขายของตามตลาดนัดแบบนั้นมันคืออะไรครับ
ครับ ครับ ออกงานอีเวนต์เราขายสามถุงร้อยเป็นถุงละหนึ่งร้อยกรัมเล็กๆพอมีตัวนั้นปุ๊บเนี่ยงานอีเวนต์เริ่มมีการชวนไปออกแล้วผลตอบรับมันก็ดีขึ้น
ครับ
ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นจากอีเวนต์เล็กๆก็เป็นอีเวนต์ใหญ่ๆเลยกลุ่มลูกค้ามันหลากหลายมากกว่าที่ตลาดนัดมีทุกระดับมีเด็กจนถึงคนแก่แต่ตลาดนัดอาจจะเป็นแค่แม่บ้านก็เลยแบบมองเห็นได้กระจายมากกว่าได้กว้างมากกว่า
ครับไอความรู้สึกคือเวลาคนมาต่อแถวดูเราผัดแล้วก็ขายนี่มันเป็นไงฮะ
ครับ ครับ มันมันจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยมันมี active มันมีแรงที่จะทำทำทำ
ขายได้เยอะกี่ห่อ
วันละสี่สิบหม้อก็หรูแล้วครับวันสมัยนั้นโอ้โหแบบไม่เคยจับเงินหมื่นก็จับเงินหมื่นอ่ะ
ธุรกิจไปได้ดีขึ้นในช่วงปีที่เท่าไหร่ครับ
ครับ สองพันสิบห้า สองพันสิบหกประมาณนี้
สองพันสิบห้า สองพันสิบหก
ใช่ครับ
คือเมื่อสองปีที่แล้ว
ใช่ครับ
หลังจากเราทำธุรกิจมาแล้วสี่ปี
ใช่ครับ
มันดีขึ้นยังไงครับ
คือเรามีการออกงานอีเวนต์มากขึ้นนะครับมีการโพสต์ลง Facebook มากขึ้นเพิ่มช่องทางการจำหน่ายมากขึ้นทีนี้แหละครับก็มีรายการติดต่อเข้ามาพอคนดูปุ๊บเอ้านี่ออกรายการนี่ก็เลยมาลองชิมแล้วก็เป็นลูกค้าตลอดเลยครับ
เส้นทางทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีจนถึงสิบแปด
ครับ
ปีนะตอนนี้ทั้งคิดค้นสูตรออกงานอีเวนต์รับผิดชอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นทุ่มเทกับยอดขายกับพัฒนาผลิตภัณฑ์คิดว่าเราเด็กไปไหมสำหรับเรื่องราวพวกนี้
ครับ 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 มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นถึงทำมาหกปีก็ตาม
หกปีที่เราลองผิดลองถูกมาด้วยวัยเด็กวันที่เลิกเรียนหนังสือนะวันนั้นจนถึงวันนี้เสียดายไหมที่เราต้องออกจากการเรียน
ใช่ครับ เสียดายครับคือบิ๊กอะจะเป็นช่วงแบบนี้ก็คือตอนเด็กแล้วก็กลายเป็นขั้นเป็น ทำงานเลย มันจะหายไปตรงช่วงที่สังสรรค์กับเพื่อน ตรงนี้บิ๊กเสียดายมาก ถึงตอนนี้บิ๊กก็ยังไม่มีเพื่อนเลย
แต่เราได้ธุรกิจของเราแต่เรา
ใช่ มันได้อย่างเสียอย่างครับ
หลังคิดถึงการเรียนไหม
คิดถึงครับ
เรากลับมาเรียนไหม
หลังจากที่กลับมาเมืองไทยเนาะ เราบิ๊กก็ไปเรียนกศนจนจบม.ปลาย
ตอนนี้กลับเข้าสู่ระบบศึกษาแล้ว
ถูกต้องครับผม
เหตุผลใดวันที่กลับมาตัดสินใจที่จะเรียนต่อโดยศึกษานอกโรงเรียน
ครับ การทำธุรกิจเนี่ยมันมีสองแบบคือประสบการณ์ของเราเนี่ยอย่างอย่างบิ๊กเนี่ยบิ๊กว่าบิ๊กได้ประสบการณ์ในการเจอลูกค้ากับทฤษฎีบิ๊กว่าทฤษฎีเนี่ยมันก็สำคัญมากๆกับประสบการณ์นะครับบิ๊กเนี่ยไม่มีไอเดียที่จะไปพัฒนาต่อ ก็เลยคิดว่ามันต้องได้สองอย่างทั้งสองอย่างเนี่ยมันถึงจะไปได้ดีมากๆ
มีทั้งไอเดียและประสบการณ์
ใช่ ถูกต้องครับ
ตอนที่กลับมาเนี่ยจริงๆแล้วเราถือวุฒิอะไรครับ
บิ๊กทูปหก
ป หก
ปหกครับ
แต่มัธยมเราเรียนกศน
ใช่ครับ
ตอนนี้
ครับ
เรียนที่ไหนครับ
มากรุงเทพครับ
คณะ
การสร้างเจ้าของธุรกิจมันก็ตรงกับคอนเซปต์เราที่เรายังเรียนแล้วก็ทำธุรกิจไปด้วย
ครับ
ครับก็เลยตัดสินใจลงเรียนคณะนี้ครับ
จากบทเรียนเส้นทางชีวิตที่น้องบิ๊กเดินทางมา
ครับ
เก้าขวบการใช้ชีวิต
ครับ
อยู่คนเดียวในโรงเรียนประจำเจอคุณพ่อคุณแม่ได้ปีละครั้งสองเริ่มธุรกิจตั้งแต่อายุสิบสองไม่เจอเพื่อนมันทำให้เราเป็นคนยังไงและบทเรียนในครั้งนี้มันให้อะไรกับเราครับ
ครับ บิ๊กก็โชคดีที่ไม่ได้มีเพื่อนนะตอนนั้นถ้าบิ๊กมีเพื่อนนะตอนนั้นบิ๊กก็คงจะไม่ได้ทำธุรกิจถึงวันนี้คงจะไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการจะทำ
เป้าหมายต่อไปของเราคืออะไรครับ
ยอดขายถึงร้อยล้านนี่แหละครับ
นี่คือเป้าหมายของเรา
ใช่ครับ
การเป็นคนกล้าไม่ได้หมายความว่าไม่มีความกลัว แต่เป็นการตัดสินใจว่ามีบางสิ่งที่สำคัญกว่าความกลัว เจมส์ นิว ฮอลลิงเวิร์ธ กว่า หก ปีที่เด็กน้อยวัย สิบสอง ขวบ มุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อเป้าหมายที่จะนำพาข้าวกรอบของกินเล่นที่ต่อยอดมาจากกระยาศาสตร์ที่เขาชอบ ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ เส้นทางการทำธุรกิจของเขาต้องพบเจอกับอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
เส้นทางทั้งหมดของน้องบิ๊กอะตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวันนี้ผมเชื่อว่ามันไม่ธรรมดาเลยมันต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมากจนถึงผ่านเหตุการณ์มาถึงทุกวันนี้ได้ทั้งที่อายุน้อยมากๆนะฮะตลอดเส้นทางธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ไหนที่มันคิดว่ามันท้าทายความคิดมันท้อที่สุดในการทำงานของเราเหตุการณ์นั้นมันคืออะไรแล้วน้องบิ๊กผ่านมันมาได้ไงครับ
ครับ ครับ ช่วงธุรกิจที่มันท้อที่สุดเนี่ยเมื่อประมาณสองปีที่แล้วตอนเดือนสิบสองครับเดือนธันวาเกิดเหตุการณ์คือพรุ่งนี้เนี่ยจะไปออกงานอีเวนต์ใหญ่ละคือเป็นงานใหญ่ที่ทำเงินได้แน่นอนวันนั้นน่ะจัดของขึ้นรถกันนะครับแต่เวลาเนี่ยมันเกินประมาณสิบนาทีลูกน้องก็เลยมาบอกว่าอยากได้ โอ ที บอกเอ้ยมันอยู่ในเวลางานนะพวกนายทำไม่เสร็จเองอ่ะทำไมเราต้องให้ โอ ที ไม่ได้ โอ ที วันต่อมาออกหมดเลย
กี่คนนะครับ
ประมาณสิบคนครับผม
ตอนนั้นเรามีคนงานอยู่สิบคน
ใช่ฮะ
ออกหมดเลย
ออกหมดเลยครับ
มันรู้สึกไงตอนนั้น
บิ๊กว่าบิ๊กใจป้ำกับลูกน้องมากๆเลยนะ โอ ที บิ๊กให้แบบบางวันได้ห้าร้อยบางวันได้สี่ร้อยเฉพาะ โอ ที นะครับแต่ว่านิดๆหน่อยๆอ่ะทำไม ให้ผมไม่ได้หรอ แต่มันก็กลับมาทบทวนอีกที จริงๆเราต้องตั้งระบบให้มันดีๆ เป็นเราเป็นเขามันก็เหมือนกัน หลังจากที่ลูกน้องออกไปชุดนั้นเนี่ยกลับให้บิ๊กคิดว่าทุกอย่างงานน่ะมันต้องมีระบบมากขึ้น เวลาต้องเป็นเวลา
ครับ
เงินต้องตรงทุกอย่างต้องเป๊ะมากขึ้น
ไอ้วันที่ท้อวันนั้นน่ะความเสียหายมันเกิดขึ้นเท่าไหร่
อีเวนต์ทุกอีเวนต์ยกเลิกหมดเลยเราออเดอร์ที่ค้างอะครับคือช่วงนั้นเป็นช่วงปีใหม่นะพี่ลูกค้าออเดอร์ก็สั่งเข้ามาเยอะๆเลยเราก็ทำไม่ได้เพราะลูกน้องออกไปหมดแล้วงานทุกอย่าง cancel เงินที่เสียไปออเดอร์ที่ขาดหายอะครับที่ทำให้ลูกค้าไม่ทันประมาณล้านหนึ่งอะครับถือว่าเยอะนะครับดีว่าเยอะเลยนะ
มีของที่สั่งแต่ไม่สามารถผลิตได้
ลูกค้าของลูกค้าด่าลูกค้าแล้วลูกค้าก็มาด่าเราอย่างเงี้ยแบบทำไมทำให้ของฉันไม่ได้รับปากเขาไว้แล้วฉันเสียหมดเลยอย่างนู้นอย่างนี้
ผมเข้าใจเลยมันโห hurt มากน้องบิ๊กครับอายุเพียงแค่สิบหกปีผ่านเรื่องราวผมคิดว่าวันนั้นคือท้าทายมากๆเหมือนกันนะ
เออครับ ครับ
ทีมงานออกสิบคนไม่มีของที่จะส่งลูกค้าเสียเงินเป็นล้านส่งของไม่ได้เป็นเดือนนึงอะไรคือบทเรียนจากครั้งนั้น
ประสบการณ์นะครับเราทำไปแล้วอ่ะเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองด้วยว่าเราทำอะไรลงไปแล้วมันคุ้มไหมกับการที่เราทำถ้าย้อนเวลากลับไปได้ บิ๊กก็จะทำเหมือนเดิมเพราะมันเป็นประสบการณ์ถ้าเราไม่ทำมันนั้นบิ๊กก็จะไม่รู้มันต้องสร้างระบบขึ้นมานะถ้าวันนั้นเขาไม่เอา โอ ที ถึงวันนี้บิ๊กก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะมันไม่มีระบบ
สิ่งที่เราได้กลับมาคือเราได้ระบบสำหรับบริษัทที่จะเติบโตไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ครับ
เป้าหมายข้างหน้าของเราคืออะไรครับ
เป้าหมายข้างหน้าของเราคือทำยอดขายถึงหนึ่งร้อยล้านครับภายในสองปีครับ
ภายในสองปี
ใช่ครับ
ขอบคุณน้องบิ๊กมาก
ครับ
ที่มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์และผมเชื่อมั่นว่าเรื่องราวของน้องบิ๊กเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราถ้าตอนนี้น้องบิ๊กจะขอกำลังใจกับคุณผู้ชมของเรา
ครับ
น้องบิ๊กจะบอกพวกเขาว่าไงครับ
การทำธุรกิจนะครับอายุเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคเลยขอให้คุณอยากทำคุณต้องลงมือทำคิดอะไรลองทำดูก่อนผมเป็นเพียง sme ตัวเล็กๆอายุสิบแปดปีนะครับมีเป้าหมายจะทำให้ยอดได้ถึงหนึ่งร้อยล้านบาทครับแต่เป้าหมายมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับสิ่งที่ข้าวกรอบสยามอยากจะทำให้มากที่สุดให้ได้ดีที่สุดก็คือการทำของอร่อยของที่มีคุณภาพของที่มีประโยชน์ให้ลูกค้าคนไทยทุกคนได้ชิมครับสุดท้ายครับผมมีเป้าหมายที่จะไปถึงร้อยล้านแน่นอนครับยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
หลายคนมีความฝันแต่ไม่กล้าลงมือทำเราหวังว่าเรื่องราวของน้องบิ๊กจะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคของการเริ่มต้น ขอเพียงมีความกล้าและลงมือทำมุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อสักวันความสำเร็จย่อมมาถึงอายุน้อยร้อยล้านขอเป็นกำลังใจให้น้องบิ๊กสามารถนำพาข้าวกรอบสยามก้าวไปสู่ร้อยล้านได้สำเร็จ และหวังว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง ในฐานะนักธุรกิจ อายุน้อยร้อยล้าน บิ๊ก ผุยมาศ